ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวกันที่สำนักกรรมฐาน เขาริมเขื่อนนะครับผม บริเวณโดยรอบนะครับผม ริมเขื่อนจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ วัดเขาริมเขื่อนนะครับ
เอ่อริมเขื่อน
วัดริมเขื่อนนะครับผม อำเภอแม่เปินนี่เองนะครับผม ก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็แวะขึ้นมาทำบุญได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะขึ้นยอดเขานะครับผม เพื่อไปดู ทิวทัศน์ดูเขื่อนแม่เปินนะครับผม ไปกันเลย
ที่นี่เหรอ
เขตพระสงฆ์ ห้ามสตรีเข้ามาในบริเวณนี้ ก็ ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับก็มีกุฏิหลายหลังนะครับ นะครับผม น่า น่ามาพักผ่อนนะครับผม ไปเราจะขึ้นบันไดไป
ดีนะเราพกน้ำมาด้วย
จำได้ไหมตอนนั้นขึ้นเขาปลาร้า <laughs> ไอ้เลิฟตอนนี้ไอ้เลิฟ ลกหน่อยนะครับผม แต่เราก็จะขึ้นไปชม ทิวทัศน์บนเขา โอ้ แล้วก็มาถึงยอดเขานะครับผม จุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับชมวิว แต่เอะใจว่าทำไมไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว เหนื่อยครับ
อยู่นี่ครับ
ผมขึ้นมาถึงแล้วครับผม ข้างบนเป็นกุฏิพระนะครับผม นี่เลยมีถังน้ำอยู่สี่ถัง มีโครงการที่จะก่อสร้างอีก
เราจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับ
นี่ครับผม คู่ทุกข์คู่ยาก
ไปเราขึ้นไป ชั้นสองกันดีกว่า
คนแม่เปิลนะครับผม ใครที่อยู่แม่เปิลหรือว่าอยู่แม่วง หรือว่าอยู่ชุมตะบงนะครับผม มาเที่ยวได้นะครับผม พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับ สวยนะครับผม เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู หอชมวิวนะครับ นี่เลย พี่น้องครับ ตรงนี้จริงๆแล้วนะ เขาอาจจะทำที่วางถังก็ได้ นี่เลยครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวไหม
เสียวไหม ขึ้นไปชมบนเนี้ย เป็นไง เสียวไหม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนหอแล้วครับชมวิวได้ครับผม ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับผม วัดเขาริมเขื่อน อำเภอแม่ แม่เปิลนะครับผม นี่เลย สวยนะครับ
ไปไหนกัน
อืม
ดูครับมีรถวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ
เขาขึ้นมาต่อย
หนึ่งแล้วอ่ะ โนนคนเดียวครับตะโกน
แล้วเขาเอาแถังถังถังน้ำมาข้างบนนะ ก็ยังเย็นอยู่นะ
ครับผมมองไปก็จะเห็นอำเภอแม่เปิลอยู่ด้านนู้นนะครับ
ไหนเขา เขาไม่กระสีอยู่ไหนวะ ใช่เขาไม่กระสีอยู่ไหน อยู่นู่นใช่ไหม
ทางนี้มัน
เขาไม่กระสีอยู่นู่น
ไม่รู้ว่ามันขึ้นกับอำเภอชุมตะบงหรือเปล่านะเขตเนี้ยวัดเนี้ยใช่ปะสุนทร ก็จะมองเห็นทิวทัศน์นะครับผม
มองเห็น
มอง มองเห็นหมู่บ้านพนาสวรรค์
อันนู้นเป็นลานอันนี้เป็นลานเพื่อน
นะครับ
อ่ะเขาจอดด่าเราแล้วนะ
สวยนะครับพอได้นะครับ
ต้องนั่งเลยนะ
ผมก็จะนั่งลงนะครับเพื่อนครับ เพื่อถ่าย
สวัสดีครับไป
ตรงนี้ เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่ง ก็ยังไม่มีใครมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับผมสังเกตดูพื้นที่นะครับผม เนื่องจากว่าคนไม่รู้จักหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผม แต่อากาศมันดีมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
ล้อมรอบด้วยเขื่อนนะครับผมนี่ เขื่อนแม่เปิลนะครับ อากาศดีมาก
น่าจะขาหักอ่ะ
ไม่ตายก็พิการ
ตรงนู้นเป็นทางรถนะครับผม
ไปไหนครับ
ทางรถอ้อมเขื่อนนะครับผม
ไปไหนอะไปไหนครับ
มานี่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 อ้อมมานี่มานี่มานี่
ไปไหนกันครับ
มานี่ครับ
บอกขึ้นแล้วต่อยพวกมึง
อ้อมเขื่อน
ไม่รู้เขาอะไรเนี่ย
อ้อมเขื่อน
เขาไม่กระทู
อ้อมไปนี่ไปนี่นะครับผม
เขาตรงไหน เออชาติเขานี่เขาเลย ด่าดิ
ดูนี่ครับ
ฟ้าขวดน้ำไปว่าถึงไหม
ดูนี่
เห็นผมไหมครับผมอยู่ข้างบนนี้ครับ
เขาเห็นเขาเห็น เขาต้องเห็นแล้วจะมองมือ
เห็นผมไหมครับผมอยู่บนนี้ครับ
พอถึงแม่งเขียวขึ้นมาเลยเมื่อกี้มึงเรียก
เก่งนี่เก่งบอกออกมา
ใครไม่มาเที่ยวที่นี่นะครับถือว่า
โหรถคนเต็มหลังรถเลยอ่ะดูดิ
ถือว่าไม่ได้มาแม่เปิลนะครับผมตรงนี้เป็นจุดที่สวยนะครับผม
เขามองเรานะ
มาตกปลาเนี่ย ดูนะ
อันนั้นเขา เขาไปกระสีอยู่นี่
นี่คือการลงบันไดจากที่สูงครับ อ่าหันหลังลงค่อยๆค่อยๆดี ค่อยๆก้าวทีละก้าวไม่ต้องลงมองลงมาข้างล่าง
เฮ้เฮ้เฮ้
ค่อยลงมา มา
ใครจะพิสดารอะไร
มา
ฮะ
อย่าเล่นอย่าเล่น มันสูง สูงประมาณสัก
กี่เมตรได้ครับเนี่ย
ประมาณสักแปดเมตรได้
ใช่หรือ ท่อนเท่าไหร่ครับ
หกเมตรกว่าไหม โอเค ลงมาด้วยความปลอดภัยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เดินลงกันดีกว่านะครับผม ตรงนี้ก็ต้องมุดหน่อยนะครับผมเพราะว่า มี กิ่งไม้ใบไม้มันล้มทับทางนะครับผม ขึ้นง่ายนะครับผมไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมเดินขึ้นมาหน่อยเดียวก็ถึงจุดชมวิวแล้ว เดินขึ้นไปประมาณสัก ห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตรนี่เองนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ลงมา
รับสายด้วยครับรับสายด้วยครับ
ข้างล่างนะครับผม โอเค
รับสายด้วยครับรับ
ครับผม กลับแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ